สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ผมหมอณัฐวัฒน์นะครับ ทางช่องดูดวงส่องฟ้าโชคชะตาราศี วันนี้ก็ราศีสิงห์นะครับชี้โชควันที่ 30 ธันวานะครับ มีบ้างไหมช่วงนี้ปลายปีนี้จะมีเงินใช้สักก้อนไหมนะครับ กับด้านการเสี่ยงโชคชาวราศีสิงห์นะครับ มาดูกันก่อนนะครับ ตำแหน่งดวงดาวเช่นเคยครับ ก็ตรงกับวันที่ 30 นะครับธันวาคมนี้ ถ้าเรามองตำแหน่งรอบๆดวงดวงเนี่ยเรามามองภาพรวมก่อน เอ๊ะ อันไหนแบบแจ่มๆนะ เราก็มองก่อนลัคนาอยู่นี่ เราก็เห็นแล้วเราเห็นดาวดวงหนึ่งแล้วนะฮะเห็นดาวดวงหนึ่งแล้วก็คือดาวจันทร์ที่อยู่ในภพลาภะเพนอยู่เนี่ยก็จะสัมพันธ์กับตรงนี้แน่นอนนะฮะก็ยังเห็นคำว่าลาภะในช่วงระยะนี้ของดาวจันทร์นะครับ แล้วก็มาเล็งกับ ทางดาวพุธนะฮะดาวอาทิตย์นะครับก็คือทำมุมเล็งกันนั่นแหละสัมพันธ์กับดาวพุธด้านเงินกับตัวเจ้าตาด้วย แล้วก็เป็นภพ ลาภะ ของชาวราศีสิงห์เช่นกันนั้นด้านโชคลาภนั้นจังหวะนี้ยังมีอิทธิพลค่อนข้างเห็นเด่นชัดนะครับ แล้วก็อยู่ในภพของปุตตะนะฮะ สัมพันธ์ด้วยนั้นโอกาสเสี่ยงโชคก็มีเช่นกันนะครับ ชาวราศีสิงห์นะครับ เราเริ่มจากจุดก่อนนะฮะชุดของเขาเนี่ยก็จะได้ชุดของเขาแน่นอนก็จะเป็นชุดที่ จันทร์เพ็ญนะฮะจันทร์เพ็ญแล้วมีดาวมาเล็งกันใช่ไหมฮะเห็นไหมฮะ เล็งกันนะฮะแล้วก็ดาวที่ดาวประจำตัวตัวเจ้าตา ก็ไปตีโกนกับดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรด้วยนะครับช่วงจังหวะนี้ก็เรียกว่ามีความสัมพันธ์กันนะครับนั้นชุดดาวของชาวราศีสิงห์เนี่ยน่าจะจับจุดตรงนี้ก่อนดาวจันทร์เพ็ญ แล้วก็โยกกับอังคารแล้วก็ทำเล็งกับช่วงระยะนี้นะครับเห็นไหมฮะ ปัจจัยหนึ่งก็จะมีดาวที่กำลังคาบเกี่ยวกันก็คือเสาร์กับราหูเสาร์กับพฤหัสและไปตีโกนกับดาวราหู ของชาวราศีสิงห์นะฮะนั้น ชาวราศีสิงห์เนี่ยถ้าคุณจะแบบแคบลงมาหน่อยคุณก็เริ่มตั้งแต่ดาวจันทร์ไปก่อนนะฮะอยู่บ้านพุธพุธก็มาเล็งกันอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้ได้อันนี้ก็ไม่ผิดกติกาอะไร สัมพันธ์ก็จะเป็น2 4 2 4 9เป็นไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือคุณจะเสี่ยงแบบว่าง่ายๆก็จะมี1 4 9อยู่ในเรือนของตุตะเขาเลย นะฮะชาวราศีสิงห์นะครับอันนี้หนึ่งจุดของเขาแล้ว นั้นโอกาสจะมีช่วงนี้ก่อนนะฮะ โอกาสทำไมถึงมีช่วงนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยว วันที่ประมาณสักกลางเดือน16ใช่ไหมครับดาวที่ก็จะเกิดการเคลื่อนย้ายไปแล้วนะฮะต้องมาเจอปัญหาดาวเสาร์ที่เป็นอริใช่ไหมฮะช่วงนั้นน่าจะยุ่งยากเผชิญอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะในการดิ้นรนทำมาหากินอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะช่วงนั้นนั้น ของวันที่30ยังมองเห็นอยู่นะครับเพราะปัจจัยแรกคือ1ดาวพุธที่ยังไม่สัมพันธ์กับภพอริเต็มๆนะฮะก็ยังอยู่ในภพของพุตะอยู่บ้านดาวพฤหัสแล้วก็มีดาวอาทิตย์ที่ยัง สัมพันธ์กันดีด้วย นะครับเนี่ยอันเนี้ย สำหรับชาวราศีสิงห์นะฮะ ชุดเขาก็จะเป็น2 2 4 2 3นะ2 9 1 9อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะวนๆอยู่แถวนี้แหละฮะเพราะว่าเราทำมุมเอาดาวมุมมะเร็ง ดาวเล็งกันกับดาวโยกของเขาแค่นี้พอแล้วคุณก็อาจจะไป รวมกันรวมหมายเลขก่อน แล้วคุณก็ชอบอะไรคุณก็ไปเรียงลำดับก็ได้นะครับ ชาวราศีสิงห์นะครับผม ปัจจัยที่จะเห็นจริงๆโชคลาภนะฮะก็คือมองเห็นว่าเป็นดาวจันทร์ที่อยู่ในภพลาภะของเขานั่นแหละนะฮะก็จะสัมผัสจังหวะช่วงระยะนั้นนะครับ ก็ขอให้มีโชคนะครับชาวราศีสิงห์นะฮะวันที่30แล้วก็อาจจะมีเงินใช้จ่ายปีใหม่กันเพลินๆนะครับ ก็ขอให้ โชคดีและก็มีความสุขในช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับผมชาวราศีสิงห์วันนี้ผมขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ